ประเภทเครื่องดนตรีไทยมีสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ประเภทเครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่สร้างโดยเสียงการตีหรือเคาะให้เกิดการสั่นสะเทือน วัตถุที่ใช้มีทั้งไม้ โลหะ หรือหนังขึงบนหุ่นกลอง เครื่องดนตรีประเภทตีสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายชนิด เช่น ระนาด กลอง ฆ้อง ฉิ่ง ฉับ กรับ และอังกะลุง ประเภทที่สอง ประเภทเครื่องเป่าที่ใช้ลมเป่าปากให้เกิดเสียง เครื่องดนตรีประเภทนี้มีลักษณะคือใช้ลมเป่าผ่านรูบนวัตถุต่างๆ เครื่องดนตรีเป่าปากประเภทนี้ให้เสียงที่หลากหลาย ทั้งเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงนุ่ม เสียงแข็ง เครื่องเป่าลมไม้มีทั้งปี่ไฉ ปี่ชวา ปี่อ้อ เป็นต้น ประเภทที่สาม เครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีประเภทมีสายซึ่งขึงให้ตึง แล้วใช้วิธีดีดสาย ซึ่งจะทำให้สายเกิดการสั่นสะเทือน และเกิดเสียงกังวานขึ้น เครื่องดนตรีที่ยกตัวอย่างก็คือ พิณเพี้ย พิณน้ำเต้า กระจับ และจักเข้ และประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่ เครื่องสี เป็นเครื่องสายที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการใช้คันชักสีเข้ากับสายในดนตรีไทย เรียกว่าซอ ซึ่งมีอยู่สามชนิดด้วยกันคือ ซอสามสาย ซออู้ และซอด้วง เป็นต้น